ครับ เราได้หลักสองร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็จะมาทำหลักห้าสิบเมตรนะครับ หลักห้าสิบเมตร อ่า อันนี้เป็นเทคนิคของผมอีกแล้วนะครับ ผมก็จะทำ ทำการเพิ่มจุดเข้าไปในลายก่อน อย่างตรงเนี้ย มันต้องมีหลักห้าสิบจำนวนสี่หลักนะครับ ก็เพิ่มเข้าไป เพิ่มเข้าไปในลาย เพื่ออะไร เพิ่มเข้าไปเพื่อให้เวลาเราไปแปลงจากเส้นมาเป็นมาเป็นจุดเนี่ย มันจะได้มีจุดเลย แล้วมันก็จะเรียงลำดับให้เราเลย โดยที่เราไม่ต้องไปไปใส่ไปใส่ลำดับใหม่ทีหลังนะครับ มันก็จะเรียงแล้วก็เราก็จะสามารถ calculate อ่า number ได้เลยนะครับ ก็จะใส่เข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปให้มันครบเกินก็ไม่เป็นไรนะครับ เกินก็เดี๋ยวลบทีหลังได้นะครับ แต่ว่าต้องให้ครบนะครับ สำคัญคือต้องครบ ก็คร่าวๆนะครับ นี่น่าจะโอเคแล้ว น่าจะใช้ได้นะครับนี่ก็เราก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับคอมก็ช้าเหลือเกิน Feature Vertex to Point นะครับเลือกที่อยู่ให้มันหน่อยนะครับ point point ห้าสิบโอเค มาแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะมีหลักเต็มไปหมด มีจุดเต็มไปหมดนะครับ เราก็เอาจุดที่เราไม่ต้องการออก เช่นจุดจุดที่มันซ้ำกันตรงนี้ครับเดี๋ยวจุดที่มันซ้ำกันออก อันนี้มันซ้ำกันหลายจุดนะครับ วิธีเช็คก็ดูตรงนี้ก็ได้ ถ้าเราถ้าเราจิ้มไปแล้วมันขึ้น attribute สองอันสามอันก็แสดงว่ามันมีหลาย มันมีหลาย มีหลายจุดที่อยู่ในที่ที่เดียวเดียวกันนะครับ นี่เช่นนี้นี่มีสองจุดนะครับ ก็ลบออกจุดหนึ่ง นับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ไปเรื่อยๆครับก็ กะกะให้มันได้ประมาณ ห้าสิบเมตร ใส่ทุกจุดหักมุมตาม ตามที่กรมเขาสั่งมานะครับ สองสามหนึ่งสองสามสี่ สี่ สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นี่เกินมาก็ลบจุดหนึ่งมีห้า หนึ่งสองสามสี่ นี่เกินมาก็ลบจุดหนึ่ง อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการ ในการทำนะครับ บางที ก็ ไม่ไม่ห้าสิบเสมอไป ก็ วิจารณญาณเยอะหน่อยนะครับอันนี้ อย่างจุดหักมุมมันเยอะแล้วก็เลือกเอา เอาให้มันได้ไปกัน นี้ หนึ่งสองสามสี่ เอาเลือกเอาแล้วกัน ก็อุ้ยผิด หนึ่งสองสามสี่ ลบนี้แล้วกันนะครับ อ่าโอเคแล้วสมมติว่าโอเคแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ stop ก่อน นะครับ stop ทีนี้เราก็มารัน ในช่อง ไอ ดี ก่อนนะ เอฟ ไอ ดี บวกหนึ่งเหมือนเดิมครับ เอฟ ไอ ดี บวกหนึ่งเหมือนเดิม ก็จะเรียง ก็จะเรียง แบบนี้นะครับ เช็คดูซิ ก็จะเรียงแบบนี้นะครับ หนึ่งตัวเล็กจัง หนึ่งสองสามเรียงไปเรื่อย เรียงตามเข็มนาฬิกาแบบเดียวกันกับหลักสองร้อยที่เราทำเมื่อกี้นะครับ แต่ทีนี้ เราจะทำให้มันเป็น หลักหลักนี้ใส่ชื่อให้เป็นหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสาม หนึ่งทับสี่นะครับ ตรงนี้ก็สอง ตรงเบอร์ห้านี่ก็สองทับหนึ่ง สองทับสอง สองทับสาม สองทับสี่นะครับ เราทำยังไง มาดูกันครับผมจะสร้าง Field เก็บข้อมูลก่อน field เก็บข้อมูลใช้ field ใช้ field สองร้อยนะครับ number สองร้อย number สองร้อยนะครับ number สองร้อยผมจะใช้เป็น text แล้วกัน น่าใช้อย่างอื่นได้ด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น text นะครับ แล้วก็ number ห้าสิบนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เก็บ เก็บชื่อนะครับ ใช้สัก ยี่สิบเหมือนกัน มาคำนวณที่สองร้อยก่อน ใช้ภาษา Python ไอ ดี เปอร์เซ็นต์สี่นะครับ ได้ไหม อ๋อ ความจริงต้องไปคำนวณที่ห้าสิบนะครับอันนี้ <laughs> จำผิด ต้องไปคำนวณที่ห้าสิบก่อนนะครับ ไอ ดี เปอร์เซ็นต์สี่นะครับเดี๋ยวสองร้อยเข้ามาว่ากันจริงๆอ่า เราจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือหลัก อ่าหนึ่งทับ หนึ่ง หนึ่งทับสอง หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสองแล้วก็ได้เลขสองมาละหนึ่งทับสาม นะครับความจริงตรงนี้ต้องเป็นสี่ หนึ่งทับสี่แต่ตรงนี้เป็นศูนย์ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา select by attribute ไอ้ตรงที่เป็นศูนย์ นะครับ ไอ้ตรงที่เป็นศูนย์ให้หมดจะจับศูนย์ให้หมดแล้วก็ calculate ให้เป็นสี่ โอเคแล้วก็ได้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่หมดเลย เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาคำนวณตัวสองร้อยครับ สองร้อยนี่ ใช้ ไอ ดี เหมือนกัน ไอ ดี หารสี่ ได้ไหมครับได้นะครับ มันจะเป็น ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สามช่องแล้วมาเป็นหนึ่งนะครับ อ่าก็คือ มันจะ หนึ่งหารสี่เท่ากับศูนย์ สองหารสี่เท่ากับศูนย์พอสี่หารสี่เท่ากับหนึ่งทันที นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่า ผมก็จะ select by attribute เหมือนเดิมนะครับ เอา มาจับที่อ่า field นี้ครับ field เอ็น ห้าสิบจับเอาเฉพาะตรงสี่เพราะมันมีปัญหาแค่แค่แถวนี้ มีปัญหาแค่แถวที่เป็นเลขสี่ตรงนี้ เราก็เอาแค่นี้แหละ นะครับ เอ็น ห้าสิบเท่ากับสี่ โอเค ได้แล้ว n ห้าสิบเท่ากับสี่แล้วก็มา calculate ที่อ่า field n สองร้อยนะครับ อ่า ใช้ บี บี ก็ได้ครับ n สองร้อย ลบหนึ่ง จะเห็นว่ามันจะ ศูนย์ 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 สี่ สี่แถวนะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่แถวนะครับ นี่ก็จะได้แล้วแล้วก็ n สองร้อยบวกหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ เท่ากับตัวหน้า นะครับตัวหน้า ตัวหน้าของ number ที่เราต้องการนะครับทีนี้ก็มารวมกัน ครับทีนี้เราก็จะ เอามารวมกันนะครับ รวมกันโดยการ มา calculate ที่ ที่ช่องที่เราจะรวมค่านะครับ n สองร้อย เอา n สองร้อยมาก่อน จะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องจำ <laughs> ไม่จำเป็นต้องตั้งแบบผมนะครับ นี่ผมทำ เข้าใจแค่ผม แล้วก็ and แล้วก็ฟันหนูนะครับฟันหนูแล้วก็ใส่ทับเข้าไปนะครับแล้วก็ and แล้วก็ n ห้าสิบนะครับ พี่ๆน้องๆคนที่เป็นจิตอยู่แล้วนี่น่าจะ ไม่มีปัญหาเรื่องนี้แต่ว่าพี่ๆที่พิทักษ์ป่านี่อาจจะเป็นปัญหาหน่อยนะครับอันนี้ต้องเข้าใจ มันจะ มันจะเอาค่าค่าใน field n สองร้อยนะครับ มา มาต่อด้วยตัวทับนะครับ แล้วก็ต่อด้วย ค่าใน n ห้าสิบนะครับ นี่ก็จะได้ ตามที่เราต้องการ เดี๋ยวโชว์ขึ้นมานะครับ number ก็ได้แล้วนะครับ เรียบร้อยเลย เรียงตามที่เราต้องการนะครับ ครับ โอเคนะครับมีปัญหาอะไรสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ